พระศาสดาตรัสว่า เทวดาเหล่านั้นได้ฟังสองพระกุมารทรงพิลาปร่ำรำพันแล้วจึงได้กล่าวกับเทพบุตรทั้งสามว่า ท่านทั้งสามจงแปลงเพศเป็นสัตว์ดุร้ายในป่าคือเป็นราชสีห์หนึ่งเสือโคร่งหนึ่งเสือเหลืองหนึ่งอย่าให้พระราชบุตรีของพวกเราเสด็จกลับจากการแสวงหามูลพลาหารในเวลาเย็นได้ ท่านทั้งหลายอย่าให้สัตว์ร้ายในป่าอันเป็นเขตแดนของพวกเราเบียดเบียนพระราชบุตรีได้ ถ้าราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลืองพึงเบียดเบียนพระนางผู้ทรงสุภลักษณ์ พระชาลีกุมารก็ไม่พึงมีพระชนพระกัณหาชินากุมารีจะพึงมีพระชนแต่ที่ไหน พระนางผู้สมบูรณ์ด้วยลัคนาจะพึงเสื่อมจากส่วนทั้งสองคือพระภัสดาและพระลูกรัก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงกระทำอารักขาให้ดี พระนางมัทรีตรัสว่า เสียมของเราหล่นแล้วและตาเบื้องขวาของเราก็เขม่นอยู่ริกริก ต้นไม้ทั้งหลายที่เคยมีผล ก็กลายเป็นไม่มีผล ทิศทั้งปวงเราก็ฟั่นเฟือนลุ่มหลง เมื่อเรากลับบายหน้ามาสู่อาสมในเวลาเย็นเมื่อพระอาทิตย์จะอัสดงคต สามสัตว์ร้ายก็ปรากฏยืนขวางทาง พระอาทิตย์ก็คล้อยลงต่ำและอาสมก็ยังอยู่ไกลหนอ ก็มูลพลาผลอันใดที่เราจะนำไปแต่ป่านี้เพื่อพระเวสสันดรและลูกน้อยทั้งสอง เขาเหล่านั้นพึงเสวยมูลพลาผลนั้นโภชนะอื่นไม่มี พระจอมกษัตริย์นั้นจักประทับอยู่ในบรรณศาลาพระองค์เดียว คงทรงปลอบประโลมให้ลูกน้อยทั้งสองผู้กระหายหิวให้ยินดี คอยทอดพระเนตรดูเราผู้ยังมาไม่ถึงเป็นแน่แท้ ลูกน้อยทั้งสองของเราผู้กำพร้ายากไร้ ในเวลาเย็นอันเป็นเวลาดื่มน้ำนมจะคอยดื่มน้ำนมดังลูกเนื้อที่คอยดื่มนมฉะนั้นเป็นแน่แท้ ลูกน้อยทั้งสองของเราผู้กำพร้ายากไร้ ในเวลาเย็นอันเป็นเวลาดื่มน้ำก็จะคอยดื่มน้ำดังลูกเนื้อกระหายคอยดื่มน้ำฉะนั้นเป็นแน่แท้ ลูกน้อยทั้งสองของเราผู้กำพร้ายากไร้จะยืนคอยต้อนรับเราเสมือนหนึ่งลูกโคอ่อนคอยชะแง้หาแม่ฉะนั้นเป็นแน่แท้ ลูกน้อยทั้งสองของเราผู้กำพร้ายากไร้คงจะยืนคอยต้อนรับเรา เสมือนหนึ่งหงซึ่งตกอยู่ในเปลือกตมฉะนั้นเป็นแน่แท้ ลูกน้อยทั้งสองของเราผู้กำพร้ายากไร้ คงจะยืนคอยต้อนรับเราอยู่ในที่ใกล้ๆอาสมเป็นแน่แท้ หนทางที่จะไปก็มีอยู่ทางเดียวทั้งเป็นทางเดินไปได้คนเดียว โดยข้างหนึ่งมีสระอีกข้างหนึ่งมีบึง เราไม่เห็นทางอื่นซึ่งเป็นทางไปยังอาสมได้ ข้าแต่พญามฤคราชผู้มีกำลังมากในป่าใหญ่ดิฉันขอนอบน้อมต่อท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายเป็นพี่น้องของดิฉันโดยธรรม ดิฉันขออ้อนวอนขอท่านทั้งหลายจงให้หนทางแก่ดิฉันเถิด ดิฉันเป็นภรรยาของพระราชบุตรผู้มีสิริผู้ถูกขับไล่จากศรีพีรัฐ ดิฉันไม่ได้ดูหมิ่นพระราชสวามีพระองค์นั้นเลย เหมือนดั่งนางสีดาคอยอนุวัตตามพระรามราชสวามีฉะนั้น ขอท่านทั้งหลายจงหลีกทางให้ดิฉันแล้วกลับไปพบลูกน้อยของท่านในเวลาออกหาอาหารในเวลาเย็น ส่วนดิฉันก็จะพึงได้กลับไปพบลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินา อันหนึ่งมูลมันผลไม้นี้ก็มีอยู่มากและที่เป็นภักษาก็มีไม่น้อย ดิฉันขอแบ่งให้ท่านทั้งหลายกึ่งหนึ่ง ดิฉันอ้อนวอนแล้วขอท่านทั้งหลายจงหลีกทางให้ดิฉันเถิด ทวยเทพทั้งหลายผู้แปลงกายเป็นพาลมฤค ได้ฟังพระวาจาอันไพเราะน่ากรุณาเป็นอันมากของพระนางผู้รำพันวิงวอนอยู่ ได้พากันหลีกจากทางไป พระนางมัทรีตรัสว่า พระลูกน้อยทั้งสองพระองค์ขมุกขมอมไปด้วยฝุ่นเคยยืนต้อนรับแม่อยู่ที่ตรงนี้ ดังหนึ่งลูกโคอ่อนยืนคอยชะแง้หาแม่ฉะนั้น พระลูกน้อยทั้งสองขมุกขมอมไปด้วยฝุ่นเคยยืนต้อนรับแม่อยู่ตรงนี้ เหมือนดังหงติดอยู่ในเปลือกตมฉะนั้น พระลูกน้อยทั้งสองขมุกขมอมไปด้วยฝุ่นเคยยืนต้อนรับแม่อยู่ใกล้ๆอาสมที่ตรงนี้ พระลูกน้อยทั้งสองเคยร่าเริงหรรษาวิ่งมาต้อนรับแม่ ราวกับจะทำให้หทัยของแม่หวั่นไหว เหมือนลูกเนื้อเห็นแม่แล้วยกหูชูคอวิ่งเข้าไปหาแม่ ร่าเริงหรรษาวิ่งไปมารอบๆฉะนั้น วันนี้แม่มิได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินานั้นเหมือนอย่างเคย แม่ละลูกน้อยทั้งสองไว้ออกไปหาผลไม้ ดังแม่แพะและแม่เนื้อละลูกน้อยๆไปหากิน ดังปักสีละทิ้งลูกน้อยไปจากรัง หรือดังนางราชสีห์ผู้ต้องการอาหารละลูกน้อยไว้ออกไปหากินฉะนั้น วันนี้แม่ไม่เห็นพระลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินาเหมือนอย่างเคย นี้เป็นรอยเท้าวิ่งไปมาของพระลูกน้อยทั้งสองดุจรอยเท้าของช้างทั้งหลายที่เชิงเขา นี่กองทรายที่ลูกน้อยทั้งสองมากองเล่น เรี่ยรายอยู่ณที่ใกล้ๆอาสม วันนี้แม่ไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินาเหมือนอย่างเคย พระลูกน้อยทั้งสองขมุกขมอมด้วยทรายและฝุ่นวิ่งเข้ามาล้อมแม่อยู่รอบข้างแม่มิได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสองนั้น เมื่อก่อนพระลูกน้อยทั้งสองเคยต้อนรับแม่ผู้กลับมาแต่ไกลจากป่า วันนี้แม่ไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินาเหมือนอย่างเคย วันก่อนๆพระลูกน้อยทั้งสองคอยแลดูแม่อยู่แต่ไกล เหมือนลูกแพะหรือลูกเนื้อทรายคอยชะแงะหาแม่ฉะนั้น แม่ไม่ได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสองนั้นเลย เออก็นี่ผลมะตูมสุกสีดั่งทองเป็นเครื่องเล่นของลูกน้อยทั้งสอง ไฉนจึงมาตกกลิ้งอยู่ที่นี้ วันนี้แม่มิได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินาเหมือนอย่างเคย ก็ถันทั้งสองของแม่นี้เต็มไปด้วยน้ำนม และอุระประเทศของแม่ดังหนึ่งว่าจะแตกทำลาย วันนี้แม่ไม่ได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินาเหมือนอย่างเคย ใครเล่าจะค้นชายพกแม่ใครเล่าจะเหนี่ยวถันทั้งสองของแม่ วันนี้แม่ไม่ได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินาเหมือนอย่างเคย เวลาเย็นพระลูกน้อยทั้งสองขมุกขมอมไปด้วยฝุ่นเคยวิ่งมาเกาะที่ชายพกแม่ แม่ไม่ได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสอง เมื่อก่อนอาสมนี้ปรากฏแก่เราดังว่านี้มหรสพ วันนี้เมื่อแม่มิได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสองนั้น อาสมเหมือนดังจะหมุนเวียน นี่อย่างไร อาสมจึงปรากฏแก่เราดูเงียบสงัดจริงหนอ แม้ฝูงกาป่าก็มิได้ส่งเสียงร้อง พระลูกทั้งสองของแม่จักตายเสียแล้วเป็นแน่แท้ นี่อย่างไร อาสมจึงปรากฏแก่เราดูเงียบสงัดจริงหนอ แม้ฝูงนกก็มิได้ขานขัน พระลูกน้อยทั้งสองของแม่จักตายเสียแล้วเป็นแน่แท้ นี่อย่างไรฝ่าพระบาทจึงทรงนิ่งอยู่ เออก็ใจของหม่อมฉันเหมือนดังฝันในเวลาราตรี แม้ฝูงกาป่าก็มิได้ส่งเสียงร้อง พระลูกน้อยทั้งสองของหม่อมฉันคงจักตายเสียแล้วเป็นแน่แท้ นี่อย่างไรฝ่าพระบาทจึงทรงนิ่งอยู่ เออก็ใจของหม่อมฉันเหมือนดังฝันในเวลาราตรี แม้ฝูงนกก็มิได้ส่งเสียงร้องพระลูกน้อยทั้งสองของหม่อมฉันคงจักตายเป็นแน่แท้ในป่า ข้าแต่พระลูกเจ้าเหล่าเนื้อร้ายในป่ารกร้างมาเคี้ยวกินพระลูกน้อยทั้งสองของหม่อมฉันเสียแล้วหรือไฉน หรือว่าใครมานำเอาพระลูกน้อยทั้งสองของหม่อมฉันไป หรือฝ่าพระบาททรงส่งพระลูกน้อยทั้งสองไปเป็นทูต หรือว่าเธอช่างพูดจาน่ารักเข้าไปหลับอยู่ในบรรณศาลา หรือว่าพระลูกน้อยทั้งสองของเรานั้นเที่ยวเล่นขนองออกไปในภายนอก เส้นพระเกศาพระหัตถ์และพระบาทซึ่งมีลายตาข่ายของพระลูกน้อยทั้งสองนั้นมิได้ปรากฏเลย หรือว่านกทั้งหลายมาโฉบเฉี่ยวเอาไป หรือว่าใครนำเอาพระลูกน้อยทั้งสองของหม่อมฉันไป การที่พระองค์ไม่ตรัสกับหม่อมฉันนี้เป็นทุกข์ยิ่งกว่าการที่หม่อมฉันไม่เห็นชาลีและกันหาชินาลูกรักทั้งสองนั้นในวันนี้เปรียบเหมือนแผลที่ถูกแทงด้วยลูกศรฉะนั้น ก็การที่หม่อมฉันไม่ได้เห็นพระลูกน้อยทั้งสองทั้งฝ่าพระบาทก็ไม่ได้ตรัสกับหม่อมฉันนี้ เป็นลูกศรเสียบแทงหฤทัยของหม่อมฉันซ้ำสอง หฤทัยของหม่อมฉันหวั่นไหว ข้าแต่พระราชบุตรถ้าคืนวันนี้ฝ่าพระบาทมิได้ตรัสกับหม่อมฉัน พรุ่งนี้เช้าฝ่าพระบาทก็น่าจะได้ทอดพระเนตรหม่อมฉันผู้ปราศจากชีวิตตายเสียเป็นแน่